ธรรมที่จริง และบริสุทธิ์นั้นเป็นของสูง แล้วก็คมมากเสียด้วย มีคุณค่าในทางกำจัดกิเลส ตัณหา อุปทาน และทุกข์ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่สามารถรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ เพื่อความหลุดพ้นจากความทุกข์ หรือเพื่อมรรคผลนิพพาน และเป็นเรื่อง อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน ดังพระบาลีที่ว่า ปัจจตัง เวทิตัพโพ วินยูหิ จึงไม่ควร ที่ผู้ยังไม่ได้เรียนรู้ หรือผู้ที่ยังมีปัญญาอันยังไม่ถึง จะวิพากษ์วิจารณ์ว่าดีหรือเลว แนวนั้นผิด หรือแนวนี้ถูก ในเชิงตำหนิติเตียน เพราะหากกระทำไปด้วย ความรู้เท่าไม่ถึงการ ก็อาจจะมีผลดุจเดียวกับเด็กทารก ลูบใบมีดอันคมกริบเล่น ย่อมเป็นโทษแก่ตนเอง โดยไม่รู้สึกตัว อย่างน้อยก็ทำให้ตน เข้าถึงธรรมข้อนั้นได้ยาก และเสียประโยชน์ที่ควรมีควรได้ไปนานทีเดียว เพราะฉะนั้น จึงไม่ควรคิดมาก ให้จิตใจฟุ้งซ่านไปเปล่าๆวางใจให้เป็นกลางๆเข้าไว้ และในขณะปฏิบัติ ก็คอยพิจารณาเหตุ สังเกตผลจากการปฏิบัติดู ก็จะเห็นทางสายกลางไปเองนั่นแหละครับ และอีกประการหนึ่ง ก็อย่าใจร้อน อยากจะเห็นผลในทันที เหมือนอย่างโทรทัศน์ เปิดปุ๊บติดปั๊บน่ะย่อมไม่ได้ ต้องให้โอกาสแก่ตนเองบ้างตามสมควร ก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้นั่นแหละครับท่านผู้ฟัง จะต้องรอเวลาให้เจริญเติบโต และผู้ปลูกก็จะต้องหมั่นดูแล รักษาทำนุบำรุง เมื่อถึงเวลา ก็จะผลิดอกออกผลเอง การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน บางรายก็อาจจะเห็นผลเร็ว บางรายก็อาจจะเห็นผลช้า เพราะมีปัจจัยหลายอย่าง ที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติธรรม บรรลุผลเร็วหรือช้าต่างกัน อันหนึ่ง กระผมใคร่จะเรียนว่า การเจริญภาวนาตามแนววิชาธรรมกายนี้ มีลักษณะเป็นแบบที่ใช้ เจโตสมาธิเป็นบาท คือสมาธิที่ประดับด้วยอภิญญา หรือวิชาสาม ซึ่งกระผมจะได้กล่าวต่อไป ในภายหลัง ถ้าบรรลุมรรคผลนิพพานโดยวิธีนี้ ก็เรียกว่าหลุดพ้นโดยทางเจโตวิมุตติ ในระหว่างที่ปฏิบัติ แต่ยังไม่ถึงขั้นบรรลุมรรคผล ก็ยังจะได้ความสามารถในทางสมาธิ ยังประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เกิดแก่ผู้ปฏิบัติเป็นอันมาก ดังที่ได้เคยกล่าวมาบ้างแล้วในคราวต้นๆ นอกจากนี้ ผู้ประสงค์จะเจริญวิปัสสนาแบบไตรลักษณ์ ก็สามารถจะเจริญได้โดยสะดวก เพราะการเจริญภาวนา ตามแนววิชาธรรมกายนี้ มีสติปัฏฐานสี่อยู่ในตัวพร้อมเสร็จ สามารถจะยกเอากายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา และธรรมานุปัสสนา ทั้งณภายในและภายนอก ขึ้นพิจารณาได้เสมอ เป็นทางให้บรรลุมรรคผลทางปัญญา เป็นผลพลอยได้อีกด้วย จึงไม่ต้องวิตกกังวลว่า การเจริญภาวนาธรรมตามแนวนี้ จะเป็นแต่ขั้นสมถะ ไม่มีวิปัสสนาแต่อย่างใด อ้างอิงจากเทศนาธรรม ของพระเทพญาณมงคล เสริมชัย ชยมังคโล หลวงป๋า ปฐมเจ้าอาวาส วัดหลวงพ่อสด ธรรมกายาราม จังหวัดราชบุรี ที่มา บางตอนจากหนังสือ ธรรมะสู่สันติ เครดิต Facebook Page อมตะ วัชรวจีหลวงป๋า